ข้าวจ้าพี่น้องเช้านี้กินข้าวกับน้ำพริกนะคะนะพี่น้อง น้ำพริก ปลาทูพี่น้อง น้ำพริกปลาทูย่างพี่น้อง ปลาทูจีอ่ะพี่น้อง น้ำพริกปลาทูจีนะพี่น้อง คือน้ำพริกปลาทูจีนะพี่น้อง มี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 นางเอกด้วยพี่น้องคือยอดกระถินพี่น้องดูดิ นะ น้องสาวเก็บมาให้พี่น้องโอ้โหสวยมากเลยกระถินนะยอดกระถิน กระถั่วกระแตงพี่น้องเนี่ย สวยมากเลยเนี่ยพี่น้องอยากจะกินเนี่ยเพิ่งจะได้กินนะเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาฝนไม่ตกใช่ไหม มันมีเชื้อราลงอ่ะทีนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วพี่น้องฝนตกแล้วไม่มีแล้วนะฝนตกแล้วไม่มีแล้ว กระถินจ้ะกระถิน แล้ววันนี้ป้าโมกทำเองอีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่ก็คือปลาทูทอดนะคะพี่น้อง ทอดมันพี่น้อง ทอดมัน เห็ดเข็มทอง กับเห็ดหูหนู ป้าโมกทำ นะ เห็ดเข็มทองกับเห็ดหูหนูนะคะพี่น้องทำทอดมันนะจ๊ะพี่น้อง อร่อยนะพี่น้องทอดมันเนี่ย นี่ คือตอนนี้มันมันจะไม่ค่อยกรอบแล้วพี่น้องเนี่ยนะ อืม กรอบนอกพี่น้องนุ่มใน มีเห็ดเข็มทองพี่น้องเห็ดเข็มทองกับเห็ดหูหนู ป้าโมกจะทำเป็นทอดมันฮะ อร่อยนะพี่น้องทำแบบบ้านๆนั่นแหละ อืม อืม ไม่ต้องพิถีพิถันไอ้นู่นไอ้นี่พี่น้อง อันไหนทำได้ก็ทำกินได้แล้วก็กินเท่านี้ก็โอเคสุกแล้ว ข้าวดอย เหมือนเดิม ข้าวดอยเหมือนเดิมจ้าข้าวดอยเหมือนเดิม โอเค โอเคเดี๋ยวชวนกินเท่านี้เลยนะพี่น้อง บ๊ายบายบ๊ายบาย